นี่แบ่งปันคุณวิธีคาดการณ์ ทองคำในอีก2 เดือนข้างหน้านะครับ ซึ่งหลายคนถามผมเยอะนะครับ ก่อนอื่นใครไม่ได้เป็นเพื่อนผม แอดมาเป็นเพื่อนครับมีบางประเด็นที่ ต้องบอกนะครับผมไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะครับเพราะว่า เนื้อหาบางเนื้อหา มัน ไม่สามารถพูด ในที่สาธารณะได้นะครับ ก็แอดมาเดี๋ยวส่งเข้าไลน์ให้คุณโดยตรงนะครับ วันนี้แบ่งปันคุณ วิธีคาดการณ์ทองคำนะครับ ใครดูข่าว เมื่อเช้า รัสเซียบุกยูเครนนะครับ ตุ่ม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 ทองดีดขึ้น200นะครับ เกิดจากอะไรครับ วันนี้ไบเดน ทิ้งทวนนะครับ ส่งอาวุธส่งอะไรให้กับยูเครนรัสเซียก็พูดง่ายคือไม่ไว้ใจแค่นี้ก็เลยเปิดก่อน นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ2สิ่งที่ คนเล่นทอง คุณต้อง เขาเรียกทำความเข้าใจคือ panic นะครับ panic แรกที่เมื่อกี้ที่ผมบอกคือรัสเซียยูเครนแน่นอน พอรัสเซียบุก ยูเครนก็บุกนะครับ เขาคงไม่ยอมเสียเปรียบฝ่ายเดียวนะครับอันที่สองคือ อิสราเอล กับ เพื่อนบ้านล่ะไม่เป็นอิหร่านอะไรทั้งหลายปวงที่อยู่ข้างบ้านล่ะ นะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรช่วงนี้ ขึ้นนะครับทอง นะครับวันนี้ราคาอยู่ 42,580 ตี 42,600 มีโอกาสที่จะขึ้นครับ อันนี้ผมว่า จากที่บอกเมื่อกี้ เดโมแครตน่าจะทิ้งทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่า กลัวเขาจะกลับมาอีกไม่รู้เมื่อไหร่ นะครับ ต่อไปอันที่สาม พลังงาน วันนี้ใกล้หน้าหนาวนะครับ เมื่อก่อนผมเคยทำคลิป ยุโรป เมื่อก่อนเอาน้ำมันจากรัสเซียมันครับ แต่หลังจากที่ กดดันอะไร sanction อะไรกันละ ไปเอาที่อื่น แต่ผมไม่รู้ว่าไปเอาที่ไหนนะครับ มันทำให้ต้นทุนสูงขึ้นครับ โดยเฉพาะหน้าหนาว ยุโรปใช้น้ำมันเยอะขึ้นครับ มันทำให้ต้นทุนอะไรอย่างเพิ่มขึ้น แล้วสิ่งที่สำคัญคือเงินเฟ้อนะครับ พอเกิดเงินเฟ้อปุ๊บ ของอะไรก็ขึ้น นะครับ แลกเปลี่ยน แน่นอน พอยุโรปเงินเฟ้อขึ้น คุณคิดว่าประเทศไทยนำเข้าจากยุโรปเยอะไหมครับ เยอะนะครับ สินค้าดังๆ ไม่เป็นจากสวิสจากอะไรทั้งหลายพวงไทยนำเข้าเยอะนะครับ ประเทศไทยชอบนำเข้านะครับ พอนำเข้าเยอะๆ คุณแลกเปลี่ยน ของมีมาก มันก็ถูก ของมีน้อยมันก็แพง โดยเฉพาะเนี่ยนำเข้าไปเยอะ ขาดดุล คุณจะเห็นค่าเงินนะครับ หรือใครที่ทำการบ้านจดค่าเงิน คุณจะเห็นนะครับ ถ้าคุณทำมานานๆหรือใครที่ซื้อคู่มือผมไปเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่า ช่วงเวลาหน้าหนาวค่าเงินยุโรปเป็นยังไงนะครับ แล้วอีกข้อ พอน้ำมันขึ้นฟังดีครับ พอน้ำมันขึ้น ทองคำก็จะขึ้นนะครับ น้ำมันกับทองขึ้นนะครับ วันนี้คุณไปดูค่าเงินบาทนะครับ 34.95 ใกล้ 35 แล้วนะครับ วันนี้หนุนน้ำใจหลายๆคนนะครับ ที่อาจจะกำลังเซ็งๆเลยกับทอง ผมว่าน่าจะมีหวัง รวมตรงถึงตัวผมเองด้วยสำหรับทองคำแล้วแลกเปลี่ยนผมบอกเลยว่ามีอนาคตที่สดใสนะครับ ฝากไว้แค่นี้ลองไปพิจารณาดูนะครับ สวัสดีครับ